ปวดไม่เก่งปวดเมื่อยคอแขนขาทุกส่วนของร่างกายครับนั่งก็โอยนอนก็โอยครับมันเมื่อยไปทุกส่วนครับไม่ว่าคุณจะ มีอายุเท่าไหร่ครับคุณก็สามารถเป็นได้กันทุกคนครับวันนี้ครับผมเลยมาแนะนำครีมนวดสมุนไพรกระดูกไก่ดำสูตรลำไยครับร้อนทนนานฟื้นฟูผ่อนคลายครับเพราะว่าครับมีสมุนไพรมากถึงแปดชนิดที่อยู่ในหลอดนี้นะครับทุกๆคนเขาครับจะสกัดมาเป็นครีมครับที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆครับก็จะมีสมุนไพรกระดูกไก่ดำสารสกัดจากลำไยสารสกัดว่านางคำเถาเอ็นอ่อนขิงหญ้าเอ็นยืดครับรวมถึงเกล็ดสะระแหน่ครับที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ทุกส่วนทาถูตรงไหนก็หายปวดเมื่อยเลยนะครับทุกคนเขาครับก็จะทำมาเป็นหลอดแบบนี้ครับเขาก็ บีบออกมาครับเนื้อครีมครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆครับเมื่อเรา ทาครับเนื้อครีมครับเขาจะซึมลงผิวของเราได้เร็วมากๆครับไม่เหนียวหนักแล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่น มากๆครับใครที่กำลังปวดเมื่อยคอบ่าไหล่น่องขาตึงแนะนำนะครับครีมสมุนไพรกระดูกไก่ดำสูตรลำไยครับให้ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีถ้าเพื่อนๆคนไหนครับสนใจกดสั่ง